สวัสดีค่ะ GINJUNG Channel นะจ๊ะ วันนี้ป้าแอนไปเลย เอ้ยไปเดิน ไปเดินไปเดินตลาดเทศบาลวันวันศุกร์ ก็เจอปรึ้งนี่ มันเบอรี่มันเบอรี่ นี่ อือหือ เห็นแล้วมันยั่วยวนมากค่ะ มันเบอรี่ก็คือ อ่าอะไรนะต้นหม่อนไหมอะต้นหม่อนต้นหม่อนที่เขาเอาเอาใบเลี้ยงไหมอะค่ะไหมที่ทำผ้าไหมอะ ชิมชิมนะคะ อืม โอ้ยเปรี้ยวๆหวานๆถ้าดำแบบนี้น่าจะเปรี้ยวน่าจะน่าจะหวานเนาะ อืม อันนี้หวาน ต้องดำแบบนี้เลยอะ อืม หวาน ถ้ามีแดงแบบนี้ มันจะเปรี้ยวน่าจะเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน อืมแบบนี้ อืมหวาน อืม ความจริงเปรี้ยวน่าจะมีประโยชน์กว่าเนาะ <laughs> อืม ตับ พูดเหมือนบ้าง อ่าอันนี้เปรี้ยว มันประโยชน์มาก อืม อ่าอันนี้เปรี้ยว มันหวาน อืมลืมเอาไมค์ใส่จะได้ได้ยินเสียงกิน กลัวท้องเสียจังเลยอะ โอเคพอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย